ยวแม่ใหญ่ๆข่อยฝันได้เลขแล้วเด้อเพิ่นว่า
ค่ะ อ๋อค่ะ
ได้
เออ
ได้เด้อแม่เพิ่นว่าจักหยังล่ะสามโตเพิ่นว่า
เท่านั้นน่ะ มันบอกเท่านั้น
เอา น้องนี่บอกมาแล้ว
บอกล่ะ
บอกแล้ว
อันที่แรกเฮาไอ้คุยกันไว้ว่าสิไปนัดกันคือวันศุกร์เนาะ
เออเออ
อืมเพิ่นบอกก่อนเพิ่นบอก
ยามมื้อแลงแม่นบ่
เออก็ว่าสิไปเอามา
ก่อน
อ๋อ
จ้ะ
บัดนี้ได้ไปแล้วแม่นบ่
ก็เลย
ไปแล้ว
เออไปแล้วไปมาล่ะ
ค่ะ
ไปวันที่สิบ
ไปมาแล้วเป็นจั่งใดบัดนี้
เออเอาแนวกินไปส่งมัน
ไปแล้วเพิ่นก็บอกว่ามันบอกแล้วเพิ่นว่า
บอก บอกยายนั่นล่ะ
อ๋อ
สูมันบอกเพิ่นเด้อบอกแล้วเพิ่นว่า
ค่ะ
มันก็นั่งอยู่ผู้เดียวมันออกมายามมื้อเช้าแม่แม่ใหญ่แม่ใหญ่ข่อยฝันแล้วเพิ่นว่า
อืม
ได้หวยแล้วซั่นน่ะ
ได้แล้วหวยนั่น
สามตัวเลยเด้มันโอเคเลยมันว่า
ฝันแล้วเพิ่นว่า โอเคบ่โอเคเพิ่นว่า
เพิ่นว่าจั่งใดพ่อ
โอ้
389
สามแปดเก้าเพิ่นให้สามตัว
เท่านั้นน่ะ
เฮ็ดจั่งใดโอเคอยู่เอ็ด
เฮ็
โอเค
ยกมือ
ดจั่งซี้
ยกมือโอเค
โอ้ เพราะว่า โอเค
อ๋อ ปันแล้วได้แล้ว
ได้แล้วเพิ่นว่า
ได้แล้ว
ได้สามตัวพร้อม
ได้สามตัว
ได้สามตัว
นี่สอบบอกสสามตัวนั่นล่ะว่า
เพิ่นเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดจั่งซี้บ่
โอเคแม่เพิ่นว่า
อ๋อโอเค โอเคว่าซั่น
เออ
อ่ะแม่ยกให้เบิ่งแหน่แม่ โอโอเคจั่งซี้บ่
จั่งซี้เพิ่นว่า แม่น
มันพอตอนบ่ายมันเขาสิปิดนะ
ค่ะ
อ๋อ
ผมก็บ่ได้มามันบ่ได้ไปพุ่นบัดซุมแม่ใหญ่น่ะบ่ถือ
จุ่มยายเฒ่าเลาถูกแล้ว
เอาไอ้ที่ว่าไอ้สองอันห้ากับไอ้สองศูนย์นี่เพิ่นอยู่พุ่นบ่
อยู่พุ่น
แม่นเพิ่นบอกอยู่บ้าน
หมู่เจ้าเลยบ่ได้ถือพร้อมอื
บ่ถือ
อืม
ม
ยังไดก็โทรไปหาลูกแล้ว ลูกก็สิซื้ออยู่อยู่พุ่น
ค่ะ
บอกเขาแล้วโทรบอกให้อันลูกพ่อ
ให้เรา
บัดนี้
มัน
หาจับลอตเตอรี่เนาะ
หลังจากที่น้องบอกไอ้สามแปดเก้านี่อั่น
เออ
ฮู้กันเบิดไปนี่
บอก
ทางพี่น้องนะ
บ้านเรา
โอ้พี่น้องเพิ่นบอก
บ่
บ่
เขาฮู้ไป
ก็บอกอยู่บอกกันเฮียนหลังนั้น
เจ้าบอก
แสดงว่าเขาเจ้ายังบ่ฮู้กันเบิดแม่นบ่
บอก บอกป้าแดงแม่นบ่
บ่ทัน บ่เฮียนป้า
เรือนป้าแต้ว
ป้าแต้ว
อืม
นี่เฮียนป้าเฮียนเอื้อยผมนี่
อ๋อค่ะค่ะ
อ๋อ
มันก็เคยถือถือ
ค่ะค่ะ
เพิ่นถูกนำดู๋
นำประจำ
อื
อา
ม
สองตัวเลาก็ถูก
อันผู้พามาเรียนมานี่
ค่ะ
คันเฮ็ดน้องภูผามาเลาสิมาโลด
ก็อ้อยแล้วว่า
อืม
อ๋อ
เลาเคยได้นะ
เราสิมาถามบ่
ถือสองเที่ยสามเที่ย
บางเที่ยเลาก็บ่ได้ถามก็บอก
เพิ่นเคยได้นำภูผาเนาะ
เออแล้วเราบ่ได้เรียนหลายเราเรียน
แม่น เพิ่นบ่เล่น
จ้ะ
20 บาท
มันโตเพิ่นซื้อเทื่อละ20 บาท10 บาท
แม่น ซื้อส่ำเราเนาะ
ก็
อืม
มันนอกเฮาเนาะพี่น้องเฮาก็บ่ได้ไปงมงายหรือว่าซื้อหลายเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นค่ะ
อืม
แต่ว่าบางคนก็อาจจะว่า เอ๊ะไอ้บอกถือมาตั้ง
ว่าหาแม่นผู้หนึ่งนี่มันก็รวยแหล้ว
อือ
หมู่เราเพิ่นบ่แม่นคน
ให้เฮา
เออ
เล่น
บาง58บางหันก็บอกผม
สามห้าแปดสามแปด
ไปงานศพ มันก็บอก
ค่ะ
ห้าสามแปด
58
อืม
สามแปดห้าออกแปดห้าเด้ตัวนั้น
เออ
อืม
บาดนี้มันอั้นบาดนี้อยู่บ้าน
ค่ะ
ผมไปก็เลยบ่ไปซื้อ ผมว่าสิซื้อ บาดนี้มันออกมาหาแปดเว้ยคนน่ะมาห้องน้ำอยู่ซั่น
อืม
ได้แดงก็ถือกัน
คุณพ่อคุณอันแม่เพิ่นก็เป็นคนที่ว่าบ่แม่นว่าสิซื้อหวยกระดอเนาะบ่ได้ว่ามักปานนั้นเนาะ
เออ เออก็บ่ปานใดล่ะ
เฮ็ดงานแบบบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ
แม่น
เออ
ไปเลี้ยงงัวไปหาเก็บเห็ดจั่งซี้เนาะ
คืออั่น เก็บเห็ดหาเกี่ยวหญ้าหันมาทัน
หาเจ็บเห็ด
คอยตัวเด็กของน้องภูผาเขานะครับ
เอ๊ะ
ในงวดนี้นะครับ
แอดมินก็รอคอยอยู่เด้น้องภูผานะคะ เพราะว่า
ว่าจะอยากเห็นหน้าเห็นตาเพิ่นจังซี่ไหมครับ
อยากได้โชคนำอยากเห็นหน้าพร้อมนะคะ
อ่า
ครับ
เนาะอ่ะถ้าแม่นว่ามันออกตัวนี้ก็สิมีคนให้กำลังใจน้องหลายอยู่ดอก เพราะว่า FC นั่นเบิ่งหลายอยู่สำหรับคนที่เขามาติดตามเด้อพี่น้อง
ครับ
ติดตามครั้งแรกนะคะ อันนี้คือติดตามครั้งแรกงวดนี้คือสามแปดเก้านะคะ เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าวันที่สิบหกเราจะมีโชคหรือเปล่า เราจะสอบผ่านไหมเนาะอ่ะขอบคุณคุณแม่หลาย ๆ จ้า